มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ นะเรา เปลี่ยนการเขียนจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ที่อยู่ในรูปของวงเล็บให้เป็นอยู่ในรูปของ i ก่อนนะ ลบ2นะครับลบ2กับ 3 ตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ2บวก 3i 1 กับ 4 ก็จะกลายเป็น 1 บวก 4i นะ จากนั้นนะครับผลบวกก็คือเราจะเอา ลบ2บวก 3i นะบวกกับ 1 บวก 4i นะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับนะเอาจำนวนจริงนะครับ บวกลบกับจำนวนจริงลบ2บวก1ก็จะกลายเป็น ลบ1นะ ลบ3 3นะครับบวก4ก็จะกลายเป็น 7i นะครับ อันนี้ก็เป็น คำตอบของผลบวกนะครับ ส่วนผลคูณนะผลคูณเนี่ย นะเราก็ ตั้งโจทย์นะครับตั้งโจทย์นะเป็น ลบ2นะครับ ลบ2บวก 3i นะครับคูณอยู่กับ 1 บวก 4i นะครับ การคูณก็คูณเข้าไปนะครับคูณกระจายเข้าไปนะฮะ ลบ2คูณ1ก็จะกลายเป็นลบ2ลบ2คูณ 4i นะครับก็จะกลายเป็น ลบ 8i 3i คูณกับ1นะก็จะกลายเป็น บวก 3i แล้วก็ 3i คูณกับ 4i นะครับก็จะกลายเป็น บวกนะครับ3 4 12เป็น 12 i กำลัง2นะครับนี้ จากนั้นนะครับ เราเปลี่ยน i กำลัง2นะครับตัวนี้ให้กลายเป็นลบ1นะครับเราลอกลงมาก่อนนะครับ i บวก 3i นะฮะบวก 12ลบ1นะครับเราเปลี่ยน i กำลัง2เป็นลบ1จากนั้นนะครับ เราก็ดำเนินการนะครับจำนวนจินตภาพตรงนี้นะครับ ลบ 8i บวก 3i ก็จะกลายเป็น นะลบ 5i นะ ตรงนี้ 12คูณลบ1ก็กลายเป็นลบ12นะครับลบ12ลบไปอีก2ก็คือลบ14นะครับลบ14อันนี้ก็คือ คำตอบของผลคูณนะครับ